สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือว่าวัฒนาชัยเจริญรถบ้านนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้นะครับ และอีกฝากอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับเป็นเพจนะครับมีคลิปวิดีโอให้ดูเหมือนกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้พามาชมนะครับ นะครับ D4D นะครับตัว โฟร์ wheel นะครับปี สองห้าสี่หก นะครับหรือว่าปี สองพันสาม เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้นะครับพามาชมว่าสภาพเป็นยังไงนะฮะรถคันนี้กันเดิมอยู่นะครับนะแต่จะมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆในเรื่องของงานสีนะครับ นะครับมีรอยนิดหน่อยยางนะครับเป็นยางออฟโรดนะครับนะครับเป็นของนะครับ Maxxis ปี สองพันยี่สิบ ทั้งสี่เส้นนะครับเอาไปใช้ยาวๆนะครับอย่างน้อยๆก็มี สามสี่ ปีนะครับรถจะก็จะเคยทำสีเป็นบางชิ้นนะครับอย่างชิ้นนี้เคยทำนะครับจะมีลักยิ้มนะครับ มีลักยิ้มนิดหน่อยนะครับ มีสีขึ้นผื่นนิดนึงนะครับนะครับมาดูภายในนะครับ ภายในเป็นตัวนี้เป็น sport cruiser นะครับ เป็นหนังแท้นะครับแต่มีชำรุดฉีกขาดเนื่องจากอายุการใช้งานของมันนะครับแผงประตูฝั่งนี้ดีอยู่นะครับเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับปรับกระจกมองข้างด้วยระบบไฟฟ้านะครับ นะครับภายในคอนโซลสวยงามนะครับโอเคเลยนะครับโฟร์วินใช้งานได้ปกตินะครับแอร์เย็นนะครับความเดิมนะครับมาดูนะครับ นะครับตัวนี้นะครับไม่ต้องตกใจมันเป็นคราบกาวส่วนมากนะครับตัวนี้มันจะหมดสภาพพอหมดสภาพนะครับมันหนีบไม่อยู่นะครับเขาก็ส่วนมากทากาวกันนะครับจริงๆมันมันบีบตัวนี้เข้าเฉยๆก็อยู่นะครับ นี่ครับให้ดูเม็ดอาร์คนะครับ เม็ดอาร์คชัดเจนทุกเม็ดนะครับ เดิมๆหมดนะครับนะครับให้ดูต้องมาดูตัวจริงนะครับถึงจะดูง่ายนะครับ อ่ะนี่ครับ เสาเดิมนะครับ เสา A เสา B เดิมหมดนะครับ ฝั่งนี้นะครับ เบาะหลังไม่มีฉีกขาดนะครับแตกลายงานนิดหน่อยนะครับ พวกนี้เดิมหมดนะครับต้องมาดูตัวจริงนะครับเพราะนี่เขาติดกาวมานะครับ นะครับนี่ครับเข้ามาดูนะครับเม็ดอาร์คมันจะเห็นอยู่นะครับ นี่นะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับแต่กาวพวกนี้เขาชอบติดกัน นะครับจริงๆถ้าเอาดีนะครับเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเส้นนี้ใหม่ไม่งั้นก็ มันบีบเข้าไปนิดนึงนะฮะกระดูกงูนะครับ สีเดิมนะครับพวกชิ้นนี้สีเดิมนะครับยางนี่ครับดูชัดทรงชัดสีนะครับไม่มีผุไม่มีดามนะครับ นะครับ ยางนะครับปีสองพันยี่สิบนะครับสัปดาห์ที่สามสิบหกปลายปีเลยนะครับ ปลายปียี่สิบนะครับเป็นยาง ออฟโรดนะครับ ฝาท้ายนะครับเดิมๆไม่เคยทำสีนะครับ นะครับเป็นรุ่น S นะครับนี่ ยางเปื่อยๆอย่างนี้นะครับ อันนี้เดิมๆของเขาเลยนะครับ สติกเกอร์แท้เดิมหมดนะฮะ อ่ะ มีตัวนี้หลุดนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะการใส่ให้นะครับมันหลุดเฉยๆนะครับแม็กไลเนอร์ไม่บรรทุกหนักนะครับมีนะครับมีราวหลังคาตัวนี้ด้วยนะครับ นะครับรถพวกนี้นะครับ พวกรอนพวกต่างๆนะไม่ผุนะครับมีเป็นดินเฉยๆนะครับพวกนี้เป็นดินนะครับเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆทั้งซ้ายขวานะครับ นะเม็ดอาร์ค นะครับรถไม่มีชนท้ายไม่มีชนข้างไม่มีชนหน้านะครับนี่เห็นไหมครับตะเข็บพวกนี้ เม็ดอาร์คชัดเจนเลยนะครับ นี่ ยางอะไหล่ก็มีครบนะครับ นะครับคันนี้เราจะเน้นในเรื่องของการใช้โฟนะครับอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวผมจะพาลองขับโฟวิวนะครับ นี่ครับดูนะครับพวกนี้ก็จะมีตำหนินิดหน่อยนะฮะอันนี้เป็นสีเดิมนะครับ มาดูฝั่งด้านนี้นะครับ โอเคนะครับสภาพได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ราคาจะไม่แรงนะฮะอันนี้อันนี้เดี๋ยวเราจะแก้ไขนะครับ ให้มันอยู่โดยที่ไม่ต้องติดกาวครับเม็ดอาร์คชัดเจนนะฮะ ไม่มีคว่ำนะฮะไม่มีโดนคันนี้ไม่โดนเหมือนดากอนนะครับ นะครับ นี่ครับฝั่งนี้นะครับ ดูเม็ดอาร์คนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับเดิมๆนะครับส่วนตรงนี้นะครับไม่ต้องตกใจไม่ ไม่ใช่การคว่ำแน่นอนนะครับ ลูกค้าน่าจะลืมกุญแจนะครับแล้วก็ แย่นะครับแย่ลงมามันก็จะโดนพวกนี้ขาดนะครับ ลืมกุญแจหรือล็อกรถหรือรถมันล็อกนะครับ นะครับเดิมๆนะครับต้องมาดูตัวจริงนะครับมีตำหนินิดหน่อยพวกนี้ ภาษีหกหกเมษายนนะครับปีหน้า นะครับ ส่วนตำหนิทางด้านหน้านะครับก็จะมีพวกกระจังหน้านิดหน่อยนะสีลอกนะครับ ก็มีนี่ครับ แผงใต้กระจนนะครับนิดหน่อยที่เคยซ่อมมานะครับ ดูในห้องเครื่องแล้วกันนะครับ นะครับ เป็นเครื่องคอมมอนเร็วนะครับ ดี โฟร์ ดี เครื่อง สองจุดห้า นะครับ อ่ะนี่ครับให้ดู ห้องเครื่องนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับ มีโตโยต้าสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ นะครับเดิมๆนะครับ อ่ะนี่ครับพวกซุ้มซอกเดิมหมดนะครับน็อตไม่ขยับนะครับเลขคานอยู่ชัดเจนฝั่งนี้ก็ไม่มีขยับนะครับ ได้เป็นตัว เอ บี เอส นะครับ นะครับ เลขคานชัดเจนนะครับเพจศูนย์สามนะครับดูตรงนู้นได้เลยเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อยนะครับ สตาร์ทติดไม่ยากนะฮะคันนี้ก็ใส่ท่อมานิดนึงจะมีเสียงท่อนิดนึงนะครับดูกำลังอัดนะครับ อ่ะนะครับ หม้อน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายระบบน้ำอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้นะครับนี่นะครับ อันนี้นะครับมัน มันกระเด้งตามเครื่องยนต์เฉยๆนะครับน้ำไม่ดันถ้าดันมันจะดันเหมือนน้ำล้นนะครับหรือว่ามีฟองอากาศพุดๆนะฮะอันนี้ปกตินะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราลองขับกันนะครับเดี๋ยวผมพาไปลองขับ นะครับ เน้นโฟนะครับเน้นใช้งานโฟเราไปลองขับกันเลยนะครับ นะครับ ผมจะลองขับนะครับ โฟไฮก่อนแล้วกันนะครับ โฟไฮนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับขอ แอร์เย็นนะครับคันนี้ นะครับ แอร์เย็นเครื่องดีเกียร์ดีนะครับช่วงล่างโอเคเลย นะครับ นะครับขอติดตั้งตัวกล้องก่อนนะครับเพื่อ ทดลองการใช้งาน โฟร์ wheel นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับลูกค้า อยากให้เห็นตอนใช้งาน โฟร์ wheel ด้วยนะครับผม อ่านะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายนะครับกล้องตัวหน้าอีกทีอีกทีนึงนะครับเรามาดูนะครับ นะครับตอนนี้อยู่ที่สองไฮนะครับ เราดึงลงมานะครับปุ๊บนะครับไฟจะขึ้นนะครับไฟสถานะจะขึ้นนะครับเป็นรูปขับสี่นะครับคือณตอนนี้คือสี่ไฮนะครับก็คือขับสี่ด้วย การใช้ความเร็วนะครับ เหมาะในการใช้ถนนลื่นนะครับเวลาฝนตกถนนลื่นนะครับหรือว่า พื้นแฉะเล็กน้อยนะครับผมนะครับ มันจะมีนะครับจะรู้สึกนะครับฝืนอยู่นะครับไม่ว่าจะ four low four high เวลาเลี้ยวนะครับเพราะว่ามันขับสี่ล้อนะครับไม่ได้ขับสองล้อนะครับ หา โฟร์ wheel อยู่นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะคันนี้นะครับ ได้ทรงนะฮะเขายกมาแล้วด้วยนะครับใส่ล้อมาแล้วนะครับพร้อมลุยเลยนะครับ นะครับส่วนอัตราเร่งก็ธรรมดานะครับเครื่อง สองพันห้าร้อย ที่เป็น โฟร์ wheel น้ำหนักมันเยอะนะครับมันก็จะ หน่วงหน่วงนิดนึงนะครับแต่ไม่ใช่ว่าวิ่งไม่ถึงร้อยนะครับวิ่งได้ร้อยสิบร้อยยี่นะครับได้สบาย นะครับเดี๋ยวเราไปลองขับนะครับ นะครับดูการขับขี่นะครับ จะมีเสียงยางนิดหน่อยนะครับมันเป็นธรรมดาที่เป็นยางดอกแบบนี้นะครับจะมีเสียงนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะไปลองใช้ โฟร์ wheel นะครับราคาบอกกันเลยก็ได้นะครับคันนี้นะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับ จะส่งให้ฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ ราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน จะส่งให้ฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ จะส่งให้ฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับเราดูรายละเอียดแจ้งรายละเอียดกันหมดนะครับก่อนเดินทางจัดส่งมัดจำ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แล้วก็ส่วนท่านใดที่จะมาดูนะครับก็ โทรสอบถามก่อนนะครับว่ารถมีติดหน้าติดจองหรือเปล่าถ้าไม่มีติดหน้าติดจองก็ ท่านค่อยมานะครับไม่รับนัดข้ามวันนะครับไม่ไม่นัดเล่นนะครับขอร้องนะครับ เราจะลองที่เดิมกับตัวดราก้อนคันเมื่อวานนะครับผมจะให้น้องลงไปนะครับ นะครับตรงนี้นะครับมาลองพื้นที่เขานะครับ อ่านะครับ ตอนนี้ผมใช้สี่ไฮอยู่นะครับ พื้นที่ก็ถือว่าโหดพอสมควรในรถ เดิมๆแบบนี้นะครับ นะครับ เราจะลอง โฟร์ wheel นะครับ โอเคนะครับ ผมจะใส่นะครับสี่โลนะครับดึงขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ บวกด้วยเกียร์สองนะครับจะใช้เกียร์สองโลนะครับ นี่นะครับเอาไปแบบช้าๆนะคันนี้จะมีล้อหน่อยนะครับพอมีล้อมันก็จะพอไปได้อยู่นะครับ ไม่ต้องใช้ความเร็วมากก็พอได้นะครับอย่างให้เห็นนะครับ แบบช้าๆนะครับ พื้นที่นะครับผมว่าโหดอยู่พอสมควรนะครับสำหรับรถนะครับที่ไม่ได้มีแต่งในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ นะครับแล้วก็ ดอกยางที่ไม่ได้ต่างจากยางเดิมสักเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ วันนี้น้ำจะเยอะกว่าเมื่อวานนะครับเมื่อวาน น้ำฝนไม่ตกเยอะขนาดนี้นะครับให้ไปช้าๆให้ดูนะฮะคันนี้นะครับ จริงๆถ้าเป็นรถพวกอีซูหรือว่าโฟที่ทั่วไปใช้งานทั่วไปธรรมดาก็ควร นะครับ ควรมีรอบความเร็วหน่อยนะครับไม่งั้นมันจะติดนะครับแต่คันนี้มันมีดอกยางด้วยนะครับแล้วก็โฟพวกโตโยต้ามันค่อนข้างแรงนะครับ ผมใช้ four low บอกด้วยเกียร์สองนะครับ ผมจะลงน้ำลึกนิดนึงอีกนิดนึงนะฮะ อ่าประมาณนี้นะครับโอ้ขับง่ายนะครับแทบไม่ได้เติมคันเร่งเลยนะครับผม นะครับแทบโอเคเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมใช้ four low นะครับเราจะออกนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ โฟวินใช้งานได้เพลาขับไม่ดังนะครับเพลาขับไม่มีปัญหาเลยนะครับ แอร์เย็นนะครับ คันนี้แอร์เย็น แอร์เย็นกระจกไฟฟ้าใช้งานได้นะครับ นี่ผมออกจากขับ high แล้วนะครับ ออกจากการใช้ four นะครับเป็นการขับสองหลังนะฮะ เพราะว่าถ้าเราวิ่งเอาวิ่งทางไกลนะครับระยะทาง นะครับควรใช้ สองไฮพอนะครับ จะได้ไม่สิ้นเปลืองในเรื่องของน้ำมันนะครับแล้วก็ควรใช้ความเร็วถ้าเป็นรถยกสูงๆอย่างนี้นะครับใช้ความเร็วไม่เกินเก้าสิบนะครับจะดีที่สุดถ้าเป็นร้อยนะครับมันจะค่อนข้างสิ้นเปลืองน้ำมันนะเรื่องของน้ำหนักตัวรถนะครับ นะครับแล้วก็ ชุดแต่งนะครับมีหน้ามียางมีอะไรมันก็จะค่อนข้าง ต้านลมนิดนึงนะครับใช้ความเร็วที่รอบไม่สูงนะครับจะดีที่สุดนะครับ นี่เกียร์สี่นะครับ เกียร์สี่ก็เจ็ดสิบแปดสิบสบายๆนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับคันนี้สนใจนะครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ทุกจุดนะครับมีห้าจุดนะครับเปลี่ยนให้หมดคือน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับน้ำเกียร์ slow นะครับเพลาเฟืองท้ายนะครับเพลาหน้านะครับเปลี่ยนให้นะครับจะส่งให้ฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ รายละเอียดงานสีนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ เอาไปเก็บเอานะครับหรือว่าเอาไปใช้งานเลยก็ไม่น่าเกลียดนะครับ สภาพรถสวยอยู่นะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับเอาไว้เข้าไร่เข้าสวนนะครับ เอาไว้ลุยในพื้นที่นะครับบุกเบิกนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะ เออลืมบอกไปนะฮะเล่มคันนี้รอนะครับ ลูกค้านะครับที่จะซื้อต้องยอมรับได้นะครับก็คือปิดบัญชีอยู่นะครับก็รอเล่มอยู่ประมาณ อ่าสองอาทิตย์นะครับอยู่ประมาณสองอาทิตย์ สองถึงสาม อาทิตย์นะครับไม่เกินสามอาทิตย์นะครับ แจ้งเผื่อไว้นะครับ ก็สนใจนะครับรอเล่มได้ก็มาเอานะครับคันนี้